ค่ะพบกับช่อง
ครับ
Mai june channel
Channel
วันนี้นะคะเราก็จะมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ ที่ใหม่โพสต์ลง Facebook นะคะ แล้วก็คนก็มาตอบนะคะ วันนี้ก็เลือกมา สิบเอ็ด สิบสอง คำถามนะคะ ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ นี่นะที่ใหม่ลงไปเห็นบอ นี่นะ ลงไปในเฟซนะ ลงไปเมื่อวานนะคะ ใช่ไหม ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่คำถามแรกนะคะ จากมินวนิสลานะคะ คำถามที่หนึ่ง ใหม่จูนคิดว่าจะคบกันได้นานแค่ไหน ให้จูนตอบก่อน
ก็ไม่รู้ครับ ต้องดูไปเรื่อยๆ
ใช่ ไม่รู้นะคะ ต้องดูไปเรื่อยๆนะคะ คำถามที่
อาจพรุ่งนี้จะเลิกก็ได้ครับ
<laughs> คำถามที่สองนะคะ ใหม่จูนอยู่จังหวัดอะไร
ผมอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ใหม่นะคะ อยู่จังหวัดกรุงเทพค่ะ ก็แบบจะไปกรุงเทพบ้างเพชรบ้างนะคะ ก็จะอยู่เพชรบุรีด้วย กรุงเทพด้วย แม่จะเป็นคนกรุงเทพ พ่อจะคนเพชรบุรีนะคะ แค่นั้นแหละค่ะ คำถามที่สามนะคะ ใหม่จูนอยู่ด้วยกันไหม อยู่ด้วยกันนะคะ อยู่ด้วยกันทุกวันนะคะ คำถามที่สี่ ใหม่จูน ใหม่จูนทำงานอะไรหรือยังเรียนอยู่ ใหม่นะคะ ไม่ได้เรียนค่ะ
ผมทำงานเซเว่นครับ
คำถามที่ห้านะคะ จากคุณนันทิตา สุขสันต์ คบกันได้กี่เดือนแล้ว เดือนนี้นะคะ วันที่แปดก็ครบรอบสองเดือน
ครับ
คำถามที่หก เจอกันครั้งแรกที่ไหน
ทุ่งนาครับ ทุ่งนา
โรงเรียนราชดำริไม่ใช่เหรอ
ครับทุ่งนา
ทุ่งนานะคะ ทุ่งนาแถวสวนห้าสิบนะคะ คำถามที่เจ็ด ใครเป็นคนขอคบ จูนค่ะ
ผมครับ
คำถามที่แปดนะคะ ใหม่จูนอายุเท่าไหร่ ใหม่อายุสิบหกค่ะ
ผมยี่สิบจะยี่สิบเอ็ดครับ
ทั้งสองคนน้ำหนักเท่าไหร่
ผมสี่สองครับ
ใหม่สี่สามค่ะ เพิ่งชั่งวันนี้ด้วย สดๆ สี่สาม มันพากินเยอะค่ะ อ้วนขึ้นด้วย ตอนแรกอะใหม่อะเท่าไหร่วะ สามแปด สามเก้า มันพากินอะน้ำหนักขึ้น คำถามต่อไปนะคะ คิดว่าจะทำ YouTube เกี่ยวกับอะไร ก็เกี่ยวกับแบบใหม่พาเที่ยว ใหม่จูนพาเที่ยว ใหม่จูนพากิน แล้วก็คลิปแกล้งค่ะ ก็เร็วๆนี้นะคะ เราก็จะมีคลิปแกล้งให้ค่ะ ทำไมชอบก้มหน้า แล้วก็คำถามสุดท้ายนะคะ คิดยังไงถึงเริ่มทำ YouTube คะ ให้จูนเริ่มบอกก่อน
คือความสุขครับ
สำหรับใหม่นะคะ ก็คืออยากจะแบบยังไง อยากจะแบบ อยากจะแบบสร้างความสุขให้คนดูนะคะ แล้วก็แบบเหมือนแบบหาเวลาว่างให้เกิดประโยชน์ แค่นี้แหละค่ะ ก็คำถามหมดไปแล้วนะคะ ทั้งหมด สิบเอ็ด คำถามนะคะ นี่นะคะที่คนถามมานะคะ ก็วันนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะ คำถาม คิว แอนด์ เอ ของเราใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวครั้งหน้าเราก็จะมาเปิดถามใหม่นะคะ แล้วก็คลิปของเราจะลงทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ ก็อย่าลืม
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ
บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
โอ้